ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสที่ สิบห้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ สำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็จะขอเสนอในตอน ลูกอมเมฆสิทธิ์ พระอุปัชฌาย์ตัน วัดอู่ตะเภา จังหวัดสระบุรีนะครับ วันนี้ก็ได้นำเอา ลูกอมนะครับ แล้วก็ เม็ดกระดุมนะครับ เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ ของพระอุปัชฌาย์ตัน วัดอู่ตะเภา จังหวัดสระบุรีนำมาให้ได้รับชมกันนะครับ ก็มีทั้งหมดอยู่สองเม็ดนะครับ แล้วก็ได้นำเอาเหรียญบาทนะครับ เหรียญบาทเนี่ยมาเทียบขนาดให้ดูนะครับ ก็จะมีขนาดเนี่ยประมาณเท่ากับเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ทั้งคู่เลยนะครับ ก็คือ เม็ดแรกอันนี้จะเป็นเม็ดกระดุมนะครับ แล้วก็เม็ดที่สองนี่จะเป็นลูกอมนะครับ ลูกอมกลมนะครับ ครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่รายละเอียดนะครับ ในเรื่องของ เอ่อลูกอมเมฆสิทธิ์นะครับ แล้วก็เม็ดกระดุมของท่านนะครับ ผมก็จะขอกล่าวถึงประวัติของท่านก่อนนะครับ เพื่อเป็นพื้นฐานนะครับในการศึกษา ในส่วนของลูกอมเมฆสิทธิ์ของท่านต่อไปนะครับ สำหรับ พระอุปัชฌาย์ตันวัดอู่ตะเภาจังหวัดจังหวัดสระบุรีเนี่ยนะครับ ท่านเกิดเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหกนะครับ ที่จังหวัดสระบุรีนะครับ ถ้าพูดถึงวัดอู่ตะเภานะครับ วัดอู่ตะเภาเนี่ยนะครับ สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ โดยมีพระอุปัชฌาย์ตันเนี่ยแหละครับ เป็นผู้นำร่วมกับชาวบ้านในการก่อสร้างนะครับ ในช่วงชีวิตของท่านนะครับ ท่านเป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อหลวงพ่อยอดนะครับ วัดหนองปลาหมอนะครับ เจ้าของพระหล่อลือลั่นที่เรารู้จักกันดีนะครับ แล้วก็ท่านมรณภาพในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับ สิริอายุ เจ็ดสิบสาม ปีนะครับ ถ้าหากนับมรณการของท่านนะครับ ตั้งแต่ที่ท่านมรณภาพในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า จนกระทั่งถึงปัจจุบันนะครับ ณ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็จะมีระยะเวลาล่วงเลยมาแล้วถึง แปดสิบแปด ปีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ลูกอมที่ผมจะพูดถึงในวันนี้นะครับ ก็จะต้องมีอายุนะครับ อย่างต่ำๆนะครับ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ปีนะครับ สำหรับ ในช่วงชีวิตของท่านนี่นะครับท่านได้มีการสร้างนะครับจัดสร้างพระพิมพ์นะครับพระพิมพ์อยู่ไม่กี่พิมพ์นะครับรวมถึงพระปิดตาด้วยนะครับ แล้วก็ ในส่วนพระปิดตาเองนะครับก็จะมี ลักษณะคล้ายๆเนื้อนะครับจะมีลักษณะแบบเดียวกับ ลูกอมหรือเม็ดกระดุมที่ท่านสร้างนะครับที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับ สำหรับเนื้อพระปิดตานะครับ ก็จะเป็นลักษณะของเนื้อเนื้อ เนื้อโลหะ หลักๆเลยก็คือ ปลอดแล้วก็ทองแดงนะครับที่ผสมอยู่ในเป็นเนื้อหลักของพระปิดตาของท่านนะครับ ในส่วนของที่เป็น เมฆสิทธิ์นะครับ ทั้งลูกอมแล้วก็เม็ดกระดุมนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบเดียวกันกับพระปิดตาของท่านก็คือจะมีส่วนผสมของ ส่วนผสมหลักนะครับก็จะเป็นปลอด นะครับแล้วก็ทองแดงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะทำให้ เมฆสิทธิ์ของท่านนะครับ วันณะนะครับวันณะก็จะออกนะครับ เป็นสีแดงนะครับเป็นสีแดงนำซึ่งเป็นสีของทองแดงนั่นเองนะครับ ลักษณะของ เอ่อเมฆสิทธิ์ของพระอุปัชฌาย์ตันนี่นะครับของท่านก็จะมีเอกลักษณ์ซึ่งแตกต่างจาก ของวัดอนงนะครับ หรือของพระครูลืมวัดอรุณนะครับ นะครับของวัดอนงนะครับ ถ้าเป็นของหลวงปู่ทับวัดอนงเนี่ยนะครับ วันณะนะครับวันณะเนื้อเนี่ยก็จะออกสีเขียวนะครับสีเขียวนะครับ เขียวนี่ก็จะมีเขียวเขียวเขียวเข้มเขียวอ่อนนะครับนะครับเขียวเข้มเขียวอ่อนอันนี้ก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ ก็จะมี ที่ข้อเป็นข้อสังเกตเลยก็คือจะมีสนิมแดงนะครับจะมีสนิมแดงซึ่ง อันนี้เนี่ยถ้าหากว่า เมฆสิทธิ์วัดอนงนะครับถ้าหากว่ามีสนิมแดงนะครับก็จะดูง่ายขึ้นนะครับก็จะดูง่ายขึ้น ซึ่ง เมฆสิทธิ์นะครับลูกอมเมฆสิทธิ์ของหลวงปู่ทับวัดอนงนะครับผมก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับ ถ้าหากว่ามีผู้ใดสนใจนะครับสามารถเข้าไปติดตามนะครับคลิปที่เพิ่งทำล่าสุดนะครับ ไม่เมื่อไม่นานนี้เองนะครับก็สามารถจะเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับ แล้วก็สำนักอีกสำนักหนึ่งนะครับของพระครูลืมวัดอรุณนะครับพระครูลืมวัดอรุณเนี่ยนะครับ เนื้อนะครับเนื้อเมฆสิทธิ์ของเอ่อ ที่พระครูลืมท่านสร้างนี่นะครับก็จะออกเป็นลักษณะของ เอ่อวันณะเนื้อเลยนะครับสีจะออกสีเหลืองนะครับ ก็จะมี ลักษณะเหลืองอมเขียวนะครับแล้วก็เหลืองอมทองนะครับ ซึ่งก็เช่นกันครับผมก็ได้เพิ่งจะทำคลิปไปนะครับ ใครสนใจนะครับก็สามารถจะไปย้อนดูคลิป ย้อนหลังได้นะครับ ในส่วนของ ลูกอมเมฆสิทธิ์ของพระครูลืมวัดอรุณได้นะครับ สำหรับคณาจารย์ที่สามซึ่งผมจะพูดในวันนี้นะครับก็คือลูกอมเมฆสิทธิ์ของพระอุปัชฌาย์ตัน วัดอู่ตะเภาจังหวัดสระบุรีนะครับ ซึ่งก็ถ้าหากว่านับนะครับ นับเ, เกี่ยวกับลูกอมเมฆสิทธิ์นะครับที่พระคณาจารย์รุ่นเก่านะครับที่มีการสร้างนะครับ ก็จะมีอันดับหนึ่งเลยเนี่ยก็คือ ลูกอมเมฆสิทธิ์ของหลวงปู่ทับวัดอนงนะครับ แล้วก็ลำดับถัดมาก็จะเป็น ลูกอมเมฆสิทธิ์ของพระครูลืมวัดอรุณนะครับ แล้วก็ลำดับสามนะครับ ก็จะเป็น ลูกอมเมฆสิทธิ์ของพระอุปัชฌาย์ตันวัดอู่ตะเภาจังหวัดสระบุรีซึ่งผมก็จะได้พูดในวันนี้นะครับ สำหรับ ลูกอมแล้วก็เม็ดกระดุมนะครับของพระอุปัชฌาย์ตันนะครับ อย่างที่บอกนะครับเมื่อกี้นะครับก็คือวันณะนะครับเนื้อเนี่ยเนื้อเนี่ยจะออกวันณะแดงนะครับเนื้อในเนี่ยจะเป็น จะเป็นเนื้อแดงเลยนะครับซึ่งเนื้อแดงนี่ก็มาจากส่วนที่เป็นส่วนผสมของทองแดงนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็คือ วันนี้เนี่ยผมได้นำเอา เม็ดกระดุมนะครับเม็ดนี้จะเป็นเม็ดกระดุมนะครับนะครับเม็ดกระดุมเม็ดนี้เนี่ยจะออกลักษณะแบบวันณะนะครับ เนื้อแดงนะครับเนื้อแดงอมเขียวนะครับเป็นลักษณะเนื้อแดงอมเขียว แล้วก็ เม็ดที่สองนี่จะเป็นลูกอมนะครับลูกอมเม็ดกลมนะครับ ลูกอมเนี่ยนะครับจะมีวันณะแดงนะครับอมทองนะครับวันณะแดงอมทองนะครับ จะมี ลักษณะที่เหมือนกับ เมฆสิทธิ์ของพระครูลืมวัดอรุณก็คือพระครูลืมวัดอรุณเนี่ยจะมีสองลักษณะก็คือ เหลืองอมเขียว นะครับแล้วก็เหลืองอมทองนะครับ ซึ่งในคลิปคราวที่แล้วนี่ก็เพิ่งเพิ่งจะพูดไปนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับก็ ในส่วนเมฆสิทธิ์ของพระอุปัชฌาย์ตันนะครับก็มีลักษณะสองลักษณะนะครับวันนี้ก็ได้นำเอาสองลักษณะดังกล่าวเนี่ยมาพูด ในคราวนี้เลยนะครับ แล้วก็ลักษณะของเนื้อนะครับเนื้อก็จะมีทั้งเนื้อเนื้อละเอียดแล้วก็เนื้อหยาบนะครับผิวลักษณะผิวเนี่ยก็จะเป็นลักษณะผิวออกผิวออกด้านๆนะครับ ถ้าหากว่าเรามาเทียบความหายากนะครับความหายากนะครับ ความหายากแล้วก็เรื่องของราคานะครับ เอ่อถ้าความหายากเนี่ย ก็ต้องยกให้เอ่อเมฆสิทธิ์ของพระอุปัชฌาย์ตันวัดอู่ตะเภาจังหวัดสระบุรีเนี่ยถือว่าเป็นเมฆสิทธิ์ซึ่งหาได้ยากนะครับเมื่อเทียบกับ ของสำนักวัดอนงและก็สำนัก พระครูลืมวัดอรุณนะครับ ถ้าเป็นเมฆสิทธิ์ที่ที่หาได้ ง่ายสุดเลยเนี่ยก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมฆสิทธิ์ของพระครูลืมวัดอรุณนะครับซึ่งเราจะเห็นในสนามเนี่ย ก็ สามารถจะหาได้ง่ายหาได้ง่ายกว่านะครับลำดับถัดมาก็จะเป็นเมฆสิทธิ์ของหลวงปู่ทับวัดอนงนะครับ นะครับ ทั้งเมฆสิทธิ์ของหลวงปู่ทับแล้วก็พระครูลืมนะครับ ก็ในสนามก็มีของเก๊นะครับของเก๊อยู่เกลื่อนกลาดนะครับ เยอะแยะนะครับอันนี้ก็ต้องใช้ การพิจารณานะครับการพิจารณา ดูให้ ให้รู้นะครับให้รู้จริงนะครับ เอ่อถ้ายังไงก็ลองเข้าไปศึกษาคลิปของผมดูก็ได้นะครับจะได้มีหลักในการดูนะครับ ส่วนเมฆสิทธิ์ของพระอุปัชฌาย์ตันวัดอู่ตะเภาจังหวัดสระบุรีนะครับของท่านเนี่ยจำนวนในการสร้างเนี่ยน้อยสุดแล้วนะครับถ้าเทียบกับสองเกจิที่ผมกล่าวมากล่าวถึงมาเมื่อกี้นะครับ จะมีการสร้างน้อยสุดนะครับหายากนะครับหายากที่สุดแล้วก็เรื่องของราคานี่ก็ ราคานี่ก็ยังยังถือว่าเป็นรองของวัดอนงอยู่นะครับ นะครับแต่ก็จะมีราคาสูงกว่าของพระครูลืมวัดอรุณนะครับ โอเคครับเราจะมาเข้าถึงรายละเอียดนะครับของ ลูกอมและก็เม็ดกระดุม เมฆสิทธิ์ของพระอุปัชฌาย์ตันกันเลยนะครับ เม็ดแรกนะครับผมอยากให้ดูนะครับก็คือ เม็ดกระดุมก่อนนะครับเม็ดกระดุมเม็ดนี้นะครับ เม็ดกระดุมเม็ดนี้นะครับขนาดนี้นะครับขนาดนี้ก็จะประมาณเท่าเท่ากับเหรียญบาทนะครับถ้าวางทับเหรียญบาทนะครับ นะครับก็จะประมาณเท่าเท่ากับเหรียญบาทพอดีนะครับ นะครับ นะครับก็เรียกว่า ปิดพอดีเหรียญบาทพอดีเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับ ขนาดก็คือเท่าเหรียญบาทเลยนะครับ จะเห็นลักษณะนะครับ นะครับลักษณะเนี่ยนะครับคือถ้าส่องส่องด้วยกล้องนะครับคือคือถ้ามองลักษณะเนี่ยมันจะ แดงอมเขียวนะครับลักษณะแบบแดงอมเขียว เดี๋ยวขยายเพิ่มอีกนิดนึงครับ นะครับลักษณะแบบ แดงอมเขียวนะครับลักษณะแบบแดงอมเขียว นะครับลักษณะแบบแดงอมเขียว แต่ถ้าส่องส่องด้วยกล้องนะครับเนื้อในเนื้อเนื้อจริงๆของเขาเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับพอดี นะครับ เนื้อเนื้อในเนี่ยนะครับถ้าหากว่าส่องในกล้องนะครับ จะออกเป็นเนื้อแดงนะครับเนื้อแดงนะครับซึ่งเป็น ส่วนผสมของเนื้อก็คือทองแดงนั่นเองนะครับ ถ้าดูจาก ตอนนี้นะครับในคลิปนะครับ จะเห็นลักษณะแบบ แดงอมเขียวนะครับแดงอมเขียวลักษณะเป็นแดงอมเขียวนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะ นะครับลักษณะ ถ้าดูแบบนี้เนี่ย อาจจะหลอกตาหน่อยนะครับก็คือ จะมีลักษณะที่เราเห็นเนี่ยก็คือลักษณะแบบ จะออกเขียวนะครับจะออกเขียวซึ่งจริงแล้ว ถ้าหากว่า เราส่องด้วยกล้อง เราส่องด้วยกล้อง สิบเอ็กซ์ เนี่ยนะครับก็จะเห็นเนื้อในเนี่ยสีแดงนะครับเนื้อในจะออกแดงแบบทองแดงเถื่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือลักษณะการ การหยอดโลหะเมฆสิทธิ์นะครับ เป็นลักษณะของการหยอดแบบขนมครกนะครับ เหมือนกับ เม็ดกระดุมของวัดอนงนะครับเป็นลักษณะแบบเดียวกันก็คือ ลักษณะหยอดโลหะเมฆสิทธิ์แบบขนมครกนะครับก็จะปรากฏลักษณะ นี่นะครับการหยอดลงไปนะครับก็จะมีตุ่มๆนะครับลักษณะตุ่มๆเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะแบบเดียวกับวัดอนงนะครับ อันนี้ก็จะมีลักษณะของผิวโลหะตามธรรมชาติการหล่อนะครับนะครับก็จะไม่เรียบนะครับ เห็นลักษณะไม่เรียบนะครับ อันนี้ก็ ถ้าดูจากกล้องนี่ครับผสมกับแสงนะครับ อาจจะดูว่าเขียวนะครับแต่จริงๆแล้วเนื้อเนื้อเนี่ยเขาแดงนะครับเนื้อแดงเลยนะครับเนื้อแดงไม่ ไม่ใช่ลักษณะแบบ ออกเขียวแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเกิดจาก อาจจะเกิดจากผิวโลหะแล้วก็แสงนะครับ จะเห็นลักษณะของ จะเห็นจะเห็นลักษณะแบบผิววรรณะแดงนะครับเนื้อแดงนะครับเนื้อในเนี่ยแดงนะครับ ไม่ใช่เขียวนะครับ อันนี้ขอเน้นเลยนะครับเดี๋ยวจะหลอกตาดูแล้วหลอกตายังไงไม่ทราบนะครับ อันนี้ก็ให้ดูลักษณะของเม็ดกระดุมนะครับเม็ดกระดุมเมฆสิทธิ์ นะครับเม็ดกระดุมเมฆสิทธิ์ของ พระอุปัชฌาย์ตันนะครับวัดอู่ตะเภานะครับ เห็นลักษณะก็คือเนื้อในนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เนื้อในเนี่ยจะออกแดงนะครับ แดงของเนื้อทองแดง ลักษณะ แบบมีความเก่านะครับ มีความเก่าแบบลักษณะแบบ ทองแดงเถื่อนนะครับ ทองแดงเถื่อน ถ้าเปรียบเทียบนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบแบบทองแดงเถื่อนนะครับ อันนี้ก็ลักษณะผิวเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบผิวผิวออกด้านนะครับ ผิวออกด้านแล้วก็หยาบนะครับ เป็นผิวผิวออกด้านแล้วก็เป็นลักษณะผิวหยาบ นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของเม็ดกระดุมนะครับ คือปกตินะครับ ปกติเนี่ย เมฆสิทธิ์ของ ไม่ว่าจะเป็นของวัดอนงเองนะครับ หรือ ของพระอุปัชฌาย์ตันก็ดีนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เนื้อโลหะเนี่ยจะเหลือจากการจากการหล่อพระนะครับ จากการหล่อพระแล้วก็ นำนำเอาส่วนที่เหลือนะครับ มาเทนะครับ เทเพื่อจะหล่อเป็นลูกอมแล้วก็เม็ดกระดุมนะครับ ทีนี้เรามาดู ที่เป็นลูกอม นะครับ ที่เป็นลูกอมเนี่ยนะครับ คือถ้าดูคือถ้าดูอย่างเงี้ยนะครับ ดูอย่างเงี้ยเปรียบเทียบอย่างเงี้ย คือเราจะเห็นว่าเม็ดกระดุมเนี่ยนะครับ ด้วยความที่แสงมันสะท้อนสะท้อนแสงด้วยหรือ เป็นเพราะ เนื้อโลหะเองนะครับ ก็จะทำให้ มองดูว่า ออกเขียวนะครับ ออกเขียว ออกเขียวนะครับ แล้วก็มีลักษณะแบบ แดงๆอยู่ด้วยนะครับ แดงๆอยู่ด้วยเนี่ยนะครับ อาจจะ เข้าใจผิดคิดว่าเป็นของวัดอนงนะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ นะครับ คือของวัดอนงเนี่ยนะครับ จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งคือเป็นลักษณะ เนื้อในเขียวนะครับ เนื้อในเขียวแล้วก็จะมี สนิมแดงนะครับ หรือสาแดงนะครับ ที่ขึ้น นะครับ ที่ขึ้นอยู่ ที่ผิวที่ออกสีเขียวอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ อันนี้อย่าเข้าใจผิดนะครับ ว่าเหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ นะครับ แล้วก็ เรามาดูลูกที่สองกันนะครับ เม็ดที่สองนี่จะเป็นลูกอมนะครับ จะเห็นลักษณะก็คือเม็ดที่สองเนี่ยจะออกแดงเลยเห็นไหมครับ นะครับ เม็ดที่สองนี่จะออกแดงเห็นไหมครับ นะครับเห็นจะเห็นวันนะเนี่ยด้านในเนี่ยจะเป็นออกแดงนะครับออกแดง นี่นะครับอันนี้ก็คือออกแดงเลยนะครับออกแดงให้เห็นเลยนะครับ แต่แต่เม็ดนี้นะครับเม็ดนี้เนี่ย เม็ดนี้เนี่ยก็คือ จะเป็นลักษณะ เนื้อแดงนะครับแดงนำนะครับเนื้อแดงด้านในเนี่ยเป็นเนื้อแดงนะครับ แต่เม็ดนี้เนี่ยลักษณะเป็นลักษณะพิเศษนะครับก็คืออมทองนะครับ เป็นลักษณะอมทอง เป็นลักษณะอมทองเนี่ยผมเข้าใจว่านะครับผมเข้าใจว่าการหล่อเมฆสิทธิ์ของ พระอุปัชฌาย์ตันนะครับก็คือการหล่อเม็ดนี้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะเม็ดนี้นะครับจะมีลักษณะการหล่อที่ ผสมทองคำลงไปด้วยนะครับผสมทองคำลงไปด้วยทำให้ ทำให้ผิวนะครับผิวลูกอมเม็ดนี้นะครับ เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า คล้ายๆโดนเคลือบด้วยด้วยทองคำนะครับโดนเคลือบด้วยทองคำบางๆนะครับโดนเคลือบด้วยทองคำบางๆแต่แต่เท่าที่ศึกษาดูนะครับศึกษาดูเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้พบว่านะครับ โลหะทองคำนี่นะครับโลหะทองคำเนี่ย จะหนักกว่า จะหนักกว่าทองแดงเนี่ยประมาณ ประมาณสองเท่ากว่านะครับจะหนักกว่าทองแดงเนี่ยสองเท่ากว่า เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ทองคำเนี่ยนะครับ อยู่ที่ผิวนะครับอยู่ที่ผิว นะครับอยู่ที่ผิวของเมฆสิทธิ์นะครับ เพราะเพราะ เพราะความที่ โลหะทองคำเนี่ยหนักกว่านะครับ หนักเรียกคือเรียกว่าหนักกว่า โลหะชนิดอื่นนะครับที่มีที่เป็นส่วนผสมของเมฆสิทธิ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้ทองคำเนี่ย ปรากฏที่ผิวนะครับปรากฏที่ผิวของเมฆสิทธิ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปรากฏการณ์ซึ่ง คล้ายๆกับเมฆสิทธิ์ของ พระครูลืมวัดอรุณนะครับที่ผม ได้นำได้ทำคลิปไว้เมื่อคราวที่แล้วนะครับที่มันจะมีเม็ดหนึ่งนะครับเม็ดเล็กนะครับที่เป็นลักษณะของ วันณะออกเหลืองอมทองนะครับเหลืองอมทองก็จะเป็นลักษณะแบบเดียวกันก็คือ เม็ดนั้นเนี่ยก็จะมีลักษณะของการนำเอาทองคำมาผสม ในเมฆสิทธิ์ด้วยนะครับก็จะเกิดเป็นลักษณะอมทองขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เม็ดนี้ก็เช่นกันครับก็จะเป็นลักษณะแบบเดียวกัน อันนี้ก็ คือถ้าดูวันนะนะวันนะมันจะออกแดงเลยนะครับแล้วก็จะมี ผิวนะครับอมทองนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะผิวอมทอง อันนี้ผมให้ดูรอบๆนะครับ เพื่อ อันนี้ก็คือ จุดนี้นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นลักษณะการเท โลหะเมฆสิทธิ์ลงไปนะครับ นะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆชนวนนะครับ นะครับ จุดนี้นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเทโลหะเมฆสิทธิ์ลงไป แล้วก็จะมีเบ้าเป็นทรงกลม ของลูกอมนะครับ บางจุดนะครับ บางจุดเนี่ยจะเห็นเกล็ดทองคำ จะเห็นมีเกล็ดทองคำด้วยนะครับ เห็นมีเกล็ดทองคำด้วย ถ้าหากว่าส่องด้วยกล้อง สิบ เอ็กซ์ เนี่ยนะครับ จะเห็นลักษณะของ เอ่อ ผิวทองนะครับ ผิวทองที่ที่เคลือบอยู่ นะครับ ผิวทองที่เคลือบอยู่บางๆนะครับ ของบนลูกอม ผิวลูกอมลูกนี้นะครับ ก็จะเห็นชัดเจนนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ วรรณะแดงอมทองนะครับ อันนี้ก็คือ เมฆสิทธิ์ของพระอุปัชฌาย์ตันนะครับ แต่ถ้าเป็นวรรณะเหลืองเหลืองอมทองก็จะเป็นของพระครูลืมวัดอรุณนะครับ แต่ผมยังไม่เคยเห็นนะครับ ผมยังไม่เคยเห็นของ หลวงปู่ทับวัดอนงนะครับ ที่ มีลักษณะที่เป็นลักษณะ วรรณะเขียวอมทองนะครับ นะครับ ก็ยังยังยังไม่เคยเห็นนะครับ แต่คิดว่าน่าจะมีนะครับ น่าจะมี จะเห็นลักษณะนะครับ อันนี้อันนี้ผมเทียบให้ดูนะครับ ซ้ายมือผมเนี่ยถ้าถ้าถ้าดูอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าดูอย่างเงี้ยมันก็จะ มันมันจะออกเขียวนะครับ แล้วก็ แล้วก็ขวามือผมเนี่ยจะเป็น ออกแดงนะครับ ออกแดงนะครับ ออกแดง แต่จริงๆแล้วนะครับ ซ้ายมือผมเนี่ยที่เป็นเม็ดกระดุมเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าส่องด้วยกล้อง สิบ เอ็กซ์ นะครับ เนื้อในเนี่ยของเขาจะเป็นเนื้อแดงนะครับ นะครับ ก็จะเป็นวรรณะ ก็เรียกว่าวรรณะ แดงอมเขียวนะครับ เป็นเมฆสิทธิ์ ของพระอุชาตันนะครับ ครับ ผมก็คิดว่าการดูนะครับ การดูเมฆสิทธิ์ของ พระอุปัชฌาย์ตันนะครับ วัดอู่ตะเภาจังหวัดสระบุรีนะครับ ก็คิดว่า นะครับ แบบนี้ก็จะเป็นลักษณะการดูแบบ เบสิกนะครับ พื้นฐานในการดู นะครับ ก็คงจะมีประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้นะครับก็จะมี ลูกอมเมฆสิทธิ์นะครับที่ผมทำคลิปไว้แล้วก็จะมีของหลวงปู่ทับวัดอนงนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นลูกอมเมฆสิทธิ์ของพระครูลืมวัดอรุณนะครับ แล้วก็ในวันนี้ก็ได้นำเสนอ เกจิเกจิอาจารย์ ลำดับสามนะครับก็คือ ลูกอมเมฆสิทธิ์ของพระบูชาตันวัดอู่ตะเภาจังหวัดจังหวัดสระบุรีนะครับก็ถือว่าครบนะครับ ครบสามคณาจารย์นะครับ ในวันนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับในการแยกแยะนะครับการเล่น การเล่นหานะครับลูกอมเมฆสิทธิ์ของทั้งสามคณาจารย์นะครับ ก็จะมีเอกลักษณ์นะครับจะมีเอกลักษณ์เนี่ยแตกต่างกันไปนะครับ เราก็จะสามารถนะครับในการแยกแยะนะครับ เมฆสิทธิ์นะครับของแต่ละสำนักได้นะครับ ไม่ให้เกิดความสับสนนะครับ ครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็ คงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วก็คราวหน้าก็ มาติดตามรับชมคลิปที่น่าสนใจกันต่อไปนะครับ โอเคครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ